เซอร์ไพรส์คุณพ่อบาบินบินมาไทย ลูกสาวลิซ่า อยู่ แอล เอ ทายาท LVMH ยืนเคียงข้างให้กำลังใจ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพามาส่องความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆของน้องลิซ่ากับทางบุการีกันดูบ้างค่ะ หลังจากที่ผ่านมานะคะ ทางบุการีออโรราอวอร์ด สองพันยี่สิบสอง โอ้โห เรียกได้ว่าช่วงนั้นน้องลิซ่าสวยฟาดกินเรียบกันทั้งงานค่ะ ประดับสร้อยคองูใหญ่อลังการมูลค่ามากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทไทยค่ะ สมกับฐานะ จี บี เอ ของบุการี แล้วเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ทางคุณพ่อบาบินมีการโพสต์รูปบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ กับการเปิดตัว Doc You Film อย่างเป็นทางการค่ะ นำโดยนางแบบชื่อดังเซนดายา ลิซ่า ปริยังกาโจปาค่ะ สนุกกับการชมหนึ่งปีที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ แฟนๆต่างก็เอ๊ะยังไง จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ ที่ทางคุณพ่อบาบินนะคะ มาอัปเดต ไอ จี Story ว่าอรุณสวัสดิ์ไทยแลนด์ หนึ่งในประเทศในเอเชียที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจที่สุด และเป็นบ้านเกิดของลาลิสา พร้อมกับแท็กให้ ไอ จี ของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะ เราก็มารอดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงกันต่อไป ในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ หลังจากที่สมาชิก Blackpink ได้ปิดฉากทัวร์ที่อเมริกาเหนือนะคะ ที่ลอสแอนเจลิส ซึ่งก็มีเหล่าคนดังมากมายค่ะ มาชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้อีกด้วย หนึ่งในนั้นนะคะ ก็มีคุณเฟรเดริก อาร์โนค่ะ ประธานแท็กฮอยเออร์ค่ะ นาฬิกาหรู และเป็นทายาทของ LVMH ค่ะ ในเครือเซรีน Dior Tiffany and Co ค่ะ ก็มาชมคอนเสิร์ตของสมาชิก Blackpink ในครั้งนี้อีกด้วย พร้อมกับถ่ายรูปกับสมาชิกหลังเวทีค่ะ น่ารักมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรื่องราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องลิซ่าและทางบุการีค่ะ ที่ช่อง Style News ของเรานะคะ นำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้